ค้าน
ป้าพี่น้องเปิดกล้องมากะ คนน้อยก็หายอะแงอะแงอยู่พี่น้องกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องคำนำโชคสิไปไสเนาะคนเสื้อผ้าก็ถึงนึกน้องพี่น้องเอ้ย
เมื่อบ้านพี่น้อง
เมือปาแม่ใหญ่จื้นนี่นะพี่น้อง
เมือหลิ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็มาใหม่
โอ้ เสื้อผ้าก็บักหลาย
หอบเสื้อผ้าหนีป๊าแม่ใหญ่จื้นแล้ว
น้องคำหอบเสื้อผ้าสิหนีป๊าแม่ใหญ่จื้นแล้วบ่นี่เฮ้อ แม่ใหญ่จื้นสิบ่ไห้ซะบ่นี่
แม่ใหญ่จื้นสิไห้อีหยังก็บอก
แม่ใหญ่จื้นสิไห้นำก้นหลานชายน้อยนี่นะ นี่ ไอคิวเอ้ย สิพาไอคิวเมือปาแล้วบ่ เออ บ่คิว เออ พ่อเพิ่นกำลังนุ่งโส่งนุ่งแพให้พี่น้องเอ้ย ผู้ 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 เอาคนปิ่นมาได้เนี่ยติ เอาหัวมันนอนไปทางนั้นมันจั่งเห็นหั่นเด้ อยากแนมมาน่ะ พี่น้องเอ้ย โพดโพ อีหล่าเฮ็ดหยังอะนะ เฮ้อ
ไอคิวสิเมือปาแล้ว ไอคิวนะ
สิเมือปาแล้วเด้อติ
มา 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 มา
ดม ดม เออ ดมแฮงๆ เออ
กัดนำ ปาดนี้ กัดนำ กัดนำ กัดนำ
เมือปากันแล้ว สบายดีพี่น้อง
เมือปาแล้วพี่น้องเอ้ย ไอคิวกะบ่มีคนหยอก บ่มีคนดมแล้วบาดนี้ เฮ้อ หาด
สิพากันเมือเลย จักเดือนก็คือว่าพี่ลึกแท้
นี่นะ แต่ว่าเสื้อผ้าก็เต็มกระถิงคือ
เออ
เอามาแต่ชุดนุ่งซื่อ แพมเพิร์สมา
ตะลงๆ ติ พี่น้อง เบิ่งดูเครื่องของเพิ่นกับพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ มาลงพุ่มพั่ว
เอาเมือไว้ตุ้มนอน ตุ้มนั่ง ตุ้มหลิ้น
ตุ้มนั่ง ตุ้มหลิ้น ห่วย สิตุ้มหลิ้น มันบ่แม่นยามหนาวเด้เนาะเฮ้ยเนาะ โอ้ น้องนัดก็อุ้มหลานเลาะละบาดนี้ คิดฮอดหลานแล้วนี่เนาะ
ยาเยอะเลยสนาม
คิดฮอดหลานชายแล้วนี่ เฮ้ย น้องนัดนี่
ตีนลงอย่างเดียวเลย
โอ้
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเดี๋ยวให้อุ้ม
โอ้ย เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย ผ่องเอี่ยม
ใส่รองมา ใส่รองเท้า
ใส่รอง ใส่รองให้หลาน ย่านหลานหนาว
เอาใส่เกิบมา
ขี่รถย่านมันตากลม
เกิบไปคิวน้อยๆ เลยเด้
เฮ้อ บ่อีหล่า เฮ้อ เกิบสิบ่เหี่ยบ่
เซิงบ่บอกว่าไฟก็บ่มีบ่ น้องบัว น้องบัวปีนี้
เออ ผู้สาวเฮานี่บ่ธรรมดา ถามหาแต่บุญได้ทางหลังเฮานี่พี่น้องเอ้ย
อยากไปใส่สูทอันนั้นเด้ เจ้าก็เอาบั้งไฟแล้วก็หมู่เฮาก็เฮ็ดคักๆ อันเด้ปี ไปเสิร์ฟแม่มัน
เอาแห่คักไปแล้วเอารถแห่
ของบ่ได้ชวนเนาะ
โอ้ย เฮาก็บ่บุญเท่าไหร่ เมือบ้านเฮาให้บุญที่นั่น เมือบ้าน
เออ เจ้าก็บ่ฮู้
กำลัง ทองคำนำโชคกำลังหอบเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
พาคิวเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
คิวก้มยังไงบ่ ก้มยังไง
สิพาไอ้คิวเมืออีกแล้ว จักสิเมือจักมื้อแหละ
เออ เพิ่นก้มบายเกิบเพิ่น อ้าย สิกัดเกิบตัวเองละพุ่น
ห่าน ห่านคิวเอ้ย บ่เคยได้ใส่เกิบแล้วแม่นขนมบ่นั่น เฮ้อ สิกัดเกิบตัวเองแหละลูก
สบายดีพี่น้อง
<coughs> นู่นพูนป่าพูนพูน
แนมไป
โอ้ยคิดฮอดหลานเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้มาก็จะว้าวอยู่แล้วเนาะบ่มีคนแบบกอดบ่มีคนอุ้ม
คิวเมื่อลายเดือนแล้วคิว
มาพอได้กัดนี่จักบาทสองบาท
แล้วก็มา
คิวเมื่อบานจะได้แล่นพระเจ้าจังสิมาบาน
สงสัยอยู่เด้อ
แน่มากเลย
แล่นจังมาเด้พอแห้ง
ขอ พี่เขาได้จะได้มาบัด
คิดฮอดก็ไปหานะคิวเนาะ
คิดฮอดก็ไปหากับน้องนัดเฮ้ยเอาผักขะหยามากินเลยเนาะผักขะห
ที่ไหนไอคิว
เฮ้ยจะ
ยาบู
มา
ไปคุดจิหล่ออยู่คลองอยู่ไร
ไปสู่
ตาจังได๋ใส่
ดึงดึงดึง ดึง
ป้าย่องร้านก่อนเมื่อพี่น้อง
ดึง ดึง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 
พูนพูนร้านก็ได้
ดึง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 
ไปตาสั่งไปตาสั่ง
ไอคิวใหญ่มากไอคิวก็เต้นเก่งคือพ่อเลยคิว
เออ
ดึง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 
พอกัน เด้ง
ดึง
กระดงกระดงกระดง
เด้อเด้งเด้อ
พ่อก็จนใส่สิลงหำโพดพ่อ <laughs> อิ้วถ้าอย่างเหือ
โอ้ยเขาอยู่ในคลิปพ่อ เขาอยู่ในคลิปไม่ได้เต้นคือว่าน้ำมือว่านี่แหละ
เอ
อืม
ดึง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 
อ
มาเต้นแรกไม่ได้เต้นนั่งกินน้ำขาวเสือบนขาตู้
ดึงดึง
เออ
ที่ท้องไข่ตาย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาลุมพุ่มพัวเบิ่ง
ว่า
แต่เสียแค่ยาวค่ะยี่บ่เฮ้ยบ่ใส่
ภาพโรงพยาบาล
ใส่
ใส่เนาะ
เลยยันท้องไข่
ใส่ให้แล้ว
ใส่หันแล้ว
ทางไกล
มันล่มใส่คนโลด
เดินทางไกล ใส่ค่ะใส่
เดินทางไกลก็ใส่
เอา
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อแขนยาวมาใส่
ส่งขายาวใส่
เอาบ่ใส่ก็ได้ใส่แต่เสือก็ได้
อืม
ยัน
ต้มเหือ
สิบ่เหือแตกซะบ่
ยันปอดนะเฮ้ยยันปอด
นุ่งเสื้อแขนยาวให้คนโลด
โอ้ย
ฮะ
ขี่รถลม
บ่ใช่ยาสีห่ออยู่บ่แล้วห่อเก่า
บ่ของคือเก่ากันเนาะ
ห่อ
ใส่ที่หมวกอ่ะ
โอ้ย
มันบาง
บ่ต้องห่อใส่เสื้อกันยาวลูก
เออนะ
เออใส่เสื้อแขนยาวให้โลดบ่ต้องถือ
จะไปห่อ
มันจะบ่ล่มพุ่มพวย
แพนะ
อืมแม่นๆเอาตัวนี้แหละ
นุ่งโลดเออมันจัง
ใส่เอาใส่เอา
คอยขี่เด้อรถนะเด้อ2
ยัน
นาทีจะไปไปเทื่อหนึ่ง
นี่จะ
บ่ยันแพ้เกี่ยวตีนโลด
ก็ว่า
จ๊ะเออีหลาอีหลาขาหมูสิเมื่อปลาป่าเลยนี่
ย่านได้เพิ่นย่านตายเพิ่นย่านปิดจังปิดหยังก่อน
เออย่าน
น่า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 
อีหลาขาหมูนุ่งเสื้อตัวนี้งามๆได้คือหยังนี่
เขากับสีผิวเลยเนาะ
ขอเลือกให้นะ
เอ้ย คือเสื้อตัวนี้คือผู้ใหญ่เบิ่งดูพี่น้องพู้
คือผู้ใหญ่คือคนปี
ป้า พูนพูนพูนเนาะลูกเนาะอืม
อื
อืม
ม
โอ้โห
พูน
มันเสียแม่ซื้อมาทำมาใส่
โอ้เด้ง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 
ให้อันนี้แล้ว
เออ
แต่ซื้อมาน่ะก็ตัวใหญ่
ทำไป
ไปเบิ่งน้องไอคิวกำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย กำลังสิพาหลานเมื่อปลาแม่ใหญ่จืดแหละพี่น้อง น้องคำนำโศกนี่
แล้วมันจะตื่นออกมานั่น
ไม่สาย
ร้านเรือปลาเอาไปลูก
เดี๋ยวห้องราคาตรงนี้
ไปโหลดลายถุง
บ่ทันได้ซื้อ
เอาโลดเอาโลด คิวเอ้ยสิเมื่อป้าป้าแล้วบ่ลูก
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะพามาให้
เบิ่งดูพี่น้องเครื่องของ เต็มเพียบเลยเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
กำลังพาเลาะหันเลาะนี่เนาะ
รถป้าป้าก่อน
อืม คิวคิวเออแม่น
เงียบแล้ว
ว้ายคันคิดฮอดก็ไปหาหลานๆนี่เนาะ
เฮาคิดฮอดขึ้นมาแล้ว
แม่น
อยู่ในเงียบแล้วติ๊ก
คิดฮอดโอ้คิดบ่คิดฮอดไปหามันแบบมันบ่มานำบัดคอย
เออคอยนำหลานได้คันสมมุติว่าไปหาผัดบ่มานำเนาะ
อืม
ให้เอื้อยดมแน่ลูกให้เอื้อยดมแน่
ปวด
นี่ลิปสติกเอื้อยอู้เอื้อยก็ฮีเขี้ยวขนาด
เออ
โอ้ยบ่ฮัม
ติ๊กติ๊กแก้มไปคิ้วกัน
หอมหอมแน่
โอ้ยเอื้อยก็แพงแฮง
ติดทางนี้อีกแล้วอู้
มาลงเชือใหญ่แท้อันนี้ฮะเฮ้ย
อย่ามัน
แน่
แพงบุญท่านเด้
หมวกแค่บ่ใส่คนเอานะแม่คงเฮ็ดได้ล้างตู้นะร้อยแม่ต้มนะ
มาแม่ยายจื้นอุ้มแน่นี่
ให้แม่ใหญ่หอมแน่ลูกให้แม่ใหญ่จื้นหอมก่อน
เขาเอาน้องแก้มบุญเมื่อเลย
เออนี่เนาะใส่ตัวนี้เนาะ
แม่นหมวก
อยู่เดี๋ยวมันผักขม
เอาหมวกอีก
คงเฮ็ดอยู่โต๊ะนะล้างตู้
หนาพี่น้องเอ้ยโพดโพหนาลาน
เด้อ
อัดซ้ำสิอัดเลยเบิ่งยังเหี่ยเด้อ
น้องเช้าขี้ดินกินหลอดซาน้อง
โอ้น้องสิล่มน้องสิล่มเอาลูก
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวว่าซั่น
ปากบีปากบีกินมันดูบี
ปากยา
สู้กินยังมาสู้
กิน
ฮะ
ซื้อมา
มุมกับมุมแต่ละคน
ซื้อมา
อืม
ไอเบี้ยออกรถกันบ้าง
ป้าแต่พี่น้องบอกเครื่องของยาน้องไอคิวใส่กระตาโหลดนั่น
บ่โหลดได้เต็มแล้วบ่
เบาะดิคือบ่ใส่เบาะ
โอ้ยรถนี่จ้าโอ้ยชิบ
เอ้ยน้องสิเมื่อปลาแล้วหอมแก้มน้องไว้ไหม
อีหยังเฮ้ยทุกอย่างอีหยังสั่งนี่นะว่าทุกอย่างเสื้อผ้าลูกไปก่อนมันจะมีถัก
รถบ่รถลงรถบ่รถ
อืมเออใส่ได้ คิวเอ้ยสิเมื่อปลาแล้วบ่คิวเพิ่น
แล้ว
ยังบ่ได้ดมร้านเลย
โอ้บ่ดมก็บ่ดม
ดมหลายก็หายเด้อเพิ่นบ่มักอัดหน้าอัดหลังพี่น้องเอ้ยโอ้
โทรศัพท์เขาได้ใส่
เครื่องของจนว่าคูนกันขึ้นป้าพี่น้อง
สิเมื่อแล้ว
พี่น้องเอ้ยโคตรโพเนาะ <laughs> เตรียมมึงดูเต็มทางหน้ารถเลยผู้แซวเมื่อได้บ่หรือแนวใด
ข้างหลังก็ได้ตัวนี้มันบ่ได้มีหยังติ
เอานางทางหลังน่ะได้
อยู่ห้องซักอะไรอยู่ห้องซัก
ก็สั่นละมัดใส่กระตาทางหน้านะไป มัดใส่กระตารถไป
บ่สิ้นแล้ว
บ่นะอย่ามันเหี่ยแบบเวลาเฮาหวกจับอันนี้
เออไปอยู่ได้
สิปลาคุดจิหล่อของ มีอย่าบ่ไปหาเบิ่งในเด้อจิหล่อน่ะเด้อ
โอ้คิวนั่งอยู่ทางหลังอยู่คิว
กอดแอว กอดแอว กอดแอวพ่อลูก
สายพ่อว่าซั่น
จับสายพ่อว่าซั่น จับสายพ่อเด้อ
ยืน บักหำยืน ยืน ยืน เออ บักหำสิยืนเลย
ป้า ความอันนั้นเนาะ มึงดูความใหญ่พี่น้องเอ้ย คน 5 เดือนส่ำคนปีหนึ่ง ของเสือ
6 เดือนแล้ว
6 เดือน
เอาผ้าแพรอยู่บ่
เออ เออ เออ
ผ้าแพรอยู่เพื่อนผู้ใด
เอาละวะ กระจูดอยู่ทางล่าง โอ้ย มึงดู คือบ่เอาแนวนั่ง เอาแนวนั่งให้คิว
เอาแนวนั่งติ ให้มันนั่ง
เตะ
บ่ได้ดอก <laughs> บ่คิดสภาพเนาะเนาะ เวลารถเต้นเนาะ สกรถตัวแข็งแข็งซ้ำ
ต้องกับเปลี่ยนกันครับเฮ้ย
โอ้ย
พ่อนะเอาบ่ได้ พ่อนั่น ป้า กิกกี้โหดสวนตั้งแต่พุ้นบ่ กิกกี้ก็โหดสวนตั้งแต่เหิง กี้เอ้ย น้องสิเมือปาเลยลูก ไอ้คิวสิเมือแล้ว พูน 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 ให้แม่ยายจื้นดมแหน่ เฮาก็ยังบ่ได้ดมหลาน นี่สิเมือปาเลย
รถไอ้คิวผู้ถือเอา
ถือได้บ่ ถือได้บ่ <laughs> ป้า แม่ คิว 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 คิวเอ้ย
สบายดีคิว พี่น้อง เมืออย่าเมือเฮิงเด้อ
เออ หากินนึงเฮ้ย มันจะหล่อเด้อเฮ้ย
แม่ใหญ่ก็เพื่อสิด้านพี่น้องเอ้ย เฮายังบ่ได้เห็นหลานจ้ะ จุดจุดจุด จุด จุด ลูกหลาน ลูกหลาน ให้แม่ดมกันลูก ให้แม่ดมกันบาทหนึ่งสองบาท โอ้ย แพงสุดใจเลย อุ้ย เดี๋ยว น้ำตาบ่ไหลนำหลานอีกบ่เนาะ
มาเด้อ
เสียงของเพิ่นสิขับรถบ่ได้
อันนี้เสื้อผ้าพ่อ
หลานสิมาป้าแม่บ่
เสื้อผ้าลูก เสื้อผ้าลูก
ข้างหน้าคือบ่มัดใส่กัน
แม่นแท้เอาส่งนะว่ามัดใส่ มาใส่ทางในนี่ โอ้ย
มัดเต้นก็บอกให้มัด
แล้วก็มันค่อยแก่
มัด มัด มัดไปเลย
เสื้อผ้าช้าจะเสือแดงพี่น้อง เสื้อผ้ามาเสือแดง
ชุดสีแดงกันอยู่นี่แหละสิมาสัก
เอาละบ่บ่วงคนนะ
เอาแล้ว
เข่าคนเด้ เข่าเด้
บุญเด้ลูกหลา
มีเป็นโบจะให้บ้านมาใส่กินก้อนเลย
ลาสิขึ้นรถได้บื้นใส่รถเลยมึงรู้ตุ๊
มันบ่ดีก็ปี
ไปปี
บ่ปิ้วบ่ป้อง
มียังอันนี้หายยัง
คอย คอยซิกซิกเลยเฮงเลย
เออ
อันเนยหายน้ำน้องอันเนยหายน้ำน้องแล้ว
อันนี้หายน้ำน้องเฮ้ยอันนี้หายน้ำน้อง เฮ้ยเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่
ว่าเพิ่นย่องมันเผาอันนี้มันเมื่อหรอวะ
ข้าวได้ร้านยังหายน้ำนี่
เยอะมันหาย
เคี้ยวกับไปนั่งไห้เบิ่ง
โอ้ยจะหายยังว่า
เออ
เออเรียกกลับมาเสื้อผ้าโป๊ะเป็นจะได้ตื่น
อยากโว้ยให้คน ไปต่างประเทศโอ้ย
บ่ได้ตื่น
ให้บ้านใกล้
เออ เนยหายน้ำบ่ เคี้ยวก็หาย
เฮ้ย ให้คนไปต่างประเทศโอ้ย เลิกกันมา
หน้าแล้วใส่ที่ใส่
อืม
เข้าใจแล้ว
บอกเมื่อเรียกอะ
ไอ้คิว
อืม
โอ้ยเนี่ย ไอ้คิวไปต่างประเทศได้มันนี่จะก้าวได้สิมามัน
อืม
ขึ้นเครื่องบินก่อน ไล่ไปจองฟรีเครื่องบิน
โอ้ป้าหายน้ำลานสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เคียวเอ้ยเคียวเคียว เคียวเอ้ย
พูดพูด
เยี่ยว
พูดพูดไปพูด
ป้าเพิ่นหายน้ำลานสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
อะจิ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 
อะจิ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 มันบ่รู้เรื่องรู้ราวยัง
โทน
มาเคี้ยวพูดเลย
เลย อะจิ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 
มาเคี้ยวไอ้เส้นน้ำตา
อืม
ลาน
ไปเมื่อ
เมื่อเดี๋ยวซื้อสองคนนะเอาเมื่อกระยาบักคิว
โอ้โห โอ้เร็วไปทางไปเคี้ยวดิ
เนาะ
เมื่อจะซื้อสองคนเหรอลูกบ่เอาเมื่อ
พูดผู้นั้นยืนเบิ่งอยู่เทิงเพิ่น
ลืมลูก
กูหายน้ำร้านกู
เออ บ่มีแต่กระโปรงนี่นะเขาไม่ได้เอาเสือ
นี่น่าเชื่อ
เสือมัน
ผ่านไปในรถ
โอ้ยสิให้ยังเด้เดี๋ยวก็มาเนาะ
ไปต่างประเทศอะไรอุ้มขามไปโอ้ยหลุดแล้ว
มันทำแบบ
มันขับน้องแล้วมันขับน้องแล้ว
เมื่อผู้พ่อถึกเขากับมา
มันขับน้องแล้ว อ่ะบายบาย บายบายคิวเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อคิวเด้อ
มาเด้อบ๊ายบาย
บายบาย
คอยเมื่อคอยมาเด้อ
คิวเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อ ตอนนี้ฮะกะ7 โมง5 โมง 17 นาทีเนาะ เมื่อแล้วผัวคิว พากันหายนายคิวพี่น้องเอ้ย
อะไรพี่น้องคลิปที่เข้ากันสิดำลาพาจากเลยพี่น้อง
อืม คิดฮอดลานพี่น้องเอ้ย แม่แก้มบุ๋มหายน้ำลานอันแม่อันนี้ก็หายน้ำลานก็ซื้อกระสืด เฮาก็พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็น้ำตาแบบ ผ่านหน่วย <laughs> เพิ่นก็เมื่ออยู่ครอบครัวของเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นแต่นั้นเพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ คิดฮอดจังไดแหละ น้ำตาหมอนี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันหายน้ำลาน <laughs> สบายดีจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีปีใหม่เด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง เดินทางปลอดภัย เฮงๆ รวยๆ นะกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า